แซ่บๆนะเนี่ยแซ่บๆนะเนี่ยทุกคนแซ่บๆนะครับ แซ่บๆนะครับ น้ำซุปจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน คนอีสานเท่านั้นจะรู้จัก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอเสนอ นี่คือ แกงเส้นนะครับหรือว่าต้มเส้นนั่นเองนะครับนี่คืออาหารอีสานชั้นเลิศนะครับคนอีสานจะรู้จักนะครับมันจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน เขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้ด้วยอย่างนี้นะครับอันนี้ผมซื้อมาสี่สิบบาทนะครับถุงเบ้อเร่อเลย มาดูกันว่า แกงเส้นมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าแกงเส้นมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอ้ยล้น <laughs> ตกใจหมดเลย ฟืบ อือหือ น่าทานไหมครับน่าทานไหมครับ มาดูกันเลยนะครับว่า แกงเส้นนะครับองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคน เป็นอาหารอีสานชั้นเลิศนะครับนี่เลยทุกคน จะมี ซี่โครงไก่นะครับซี่โครงไก่มีเลือดด้วยนะครับ มีถั่วงอกแล้วก็มีหัวไชเท้านะครับนี่เลยองค์ประกอบของเขาและที่สำคัญจะขาดไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นนะครับทุกคนนี่คือวุ้นเส้นนะครับนี่คือจะขาดไม่ได้เลยนะ นี่เลยครับ เนี่ยมีเลือดด้วยคือเขาจะต้มนะครับคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนะครับน้ำซุปจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปรุงตามใจชอบของเราเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับเขาก็จะต้มรวมกันเลยนะครับ แต่ว่าเส้นมันจะไม่เละนะมันจะมีเส้นวุ้นเส้นต่างหากอะทุกคนที่เขาจะขายเป็นกิโลอะครับ คนก็จะซื้อมาทำขายโดยเฉพาะเลยมันจะมันจะไม่เละอะเออผมยังงงว่ามันไม่เละเลยต้มทั้งวันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ นี่เลยเราก็จะปรุงตามใจชอบนะครับทุกคน น่าทานใช่ไหม มากินกันครับทุกคนมากินกันเลย นี่คือซี่โครงไก่นะครับทุกคนซี่โครงไก่ ซี่โครงไก่อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นนะครับทุกคนวุ้นเส้น วุ้นเส้นนะครับอันนี้จะเป็น หัวไชเท้านะครับก็จะมีหัวงอกด้วยนะครับ แซ่บๆนะเนี่ยแซ่บๆนะเนี่ยทุกคนแซ่บๆนะครับ แซ่บๆนะครับ น้ำซุปจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน คนอีสานเท่านั้นจะรู้จักอันนี้จะเป็นลูกชิ้นนะครับ อืม ไม่ต้องปรุงก็ได้นะครับเพราะว่าเขาปรุงมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเลือด เลือดนะครับ เป็นอาหารอีสานที่แซ่บมาก ผมชอบมาก มันจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละทุกคน แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ แต่อันนี้ผมไม่ปรุงนะ ผมเอารสนี้เลย แซ่บ เครื่องปรุง แต่ผมไม่ปรุง เลือด หืม หัวไชเท้า คือซี่โครงไก่ของเขาก็นุ่มนะครับ เพราะว่ามันเปื่อยหมดแล้ว อร่อย อร่อยมาก คนอีสานจะรู้จักเมนูนี้นะครับทุกคน คนอีสานจะรู้จัก เป็นเมนูแบบ เขานิยมทำกัน อืม อากาศร้อนๆ แกงเส้นร้อนๆ อื้อหือ เข้ากันมาก เลือด อืม น้ำซุป น้ำซุปจะคล้ายก๋วยเตี๋ยวนะ อร่อย คุณดูซี่โครงไก่สิ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ เนื้อไก่ เยี่ยมครับ อร่อย อาหารอีสานที่ทุกคนต้องลองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ